นี่คุณแม่ผมเองนะครับ ตอนนี้นะครับผมได้สั่งสินค้าเป็น Black Sesame Oil จาก ไอ ดี เอ็ม Platform มาตัวนี้นะครับ และก็ได้ให้คุณแม่ทานมาตลอดตั้งแต่เราได้ร่วมทำธุรกิจกับ IndeemInternational นะครับ
อินดี
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้เข้ามา ต้องถามคุณแม่ว่าคุณแม่ทานแล้วเป็นไงบ้างตัวนี้ ดีไหม
อืม
ดีไหม
ดีเยี่ยม
ดีมากไหม
เยี่ยมมากๆอันดับแรกคือนอนหลับ
<laughs> มันรู้สึกยังไงบ้าง
หลับลึกสบาย
หลับ ใช่ คุณแม่บอกเลย
จากที่ไม่ค่อยหลับ หลับดีมาก
อืม
อันดับที่สองก็คือที่รู้สึกว่ามันปวดเข่ามือชาๆอะไรพวกเนี้ย มันจะตอนใหม่ๆก็คือมันจะหนักขึ้น แต่เราก็คิดว่ามันอาจจะเป็นเพราะตัวยาไปปรับ ก็เลยไม่หยุด
อืม
ทานไปเรื่อยๆ ทานทุกวันตามที่ลูกบอก เสร็จปุ๊บไปสักสี่ห้าวันรู้สึกว่าไอ้ที่มันปวดหนักขึ้นมันจะคลายลงคลายไปเองแล้วก็ดีขึ้น
อืม ดีขึ้น
จากที่ลุกปุ๊บโอ้โหมันปวดมันตึงไปหมดเลย ต้องเดินงอตัวเหมือนคนแก่มากๆ ไปสักสองสามก้าวแล้วถึงค่อยยืดตัวตรงได้
<chuckles> อา
พอไปเรื่อยๆ แล้วมันก็ดีหาย
อืม และนี่ครับ